กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ตำราพรหมชาติ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปในครั้งแรกขอรบกวนช่วยกดติดตามในช่อง พี เอ็น พี ด้วยนะขอรับในการทำนายตามตำราพรหมชาตินั้น เราจะทำนายควบคู่กับปีนักษัตริย์และพลังดาวของเลขศาสตร์แห่งอายุขวบปีของท่านด้วยนะครับ
ท่านผู้ชายที่เกิดปีชวดมีลักษณะเด่น ในด้านความฉลาดและมีไหวพริบที่ดีพวกเขามักเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์และมักจะมีเพื่อนฝูงมากมาย แต่มีโมเมนต์อยากอยู่คนเดียวบ้างงอความสามารถในการสื่อสารและการวางแผนเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นของคนปีชวดอย่างไรก็ตามบางครั้งพวกเขาอาจจะมีความระแวงหรือกังวลมากเกินไป จึงต้องรู้จักผ่อนคลายและปล่อยวางบ้างเพื่อความสุขที่ยั่งยืนในชีวิต คำทำนายตามวงเวียนแห่งพรหมชาติท่านที่ตกปราสาททองชะตาของท่านในปีนี้ความยินดีปรีดาความสรรเสริญความเข้าอกเข้าใจความมีพลังชีวิตถ้าเป็นโสด จะได้พบเนื้อคู่ชะตาชีวิตของท่านจะได้พบแต่ความสุขเจริญก้าวหน้ากิจการที่ทำจะได้ผลประโยชน์แก่ท่านเป็นที่พึงใจจะสมความปรารถนาทุกประการจะได้สัตว์สี่เท้าสองเท้า ถ้าค้าขายจะร่ำรวยขอให้สุขสมหวังดั่งใจปรารถนาครับ คำทำนายพลังเลขศาสตร์อายุ สิบเจ็ด มีเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ และเลขดาวเสาร์คู่กันมักนำมาซึ่งความรุ่มร้อนต่อสู้วุ่นวายแต่เจ้าชะตาภายใต้อิทธิพลของเลขนี้มักเป็นผู้มีสติปัญญาดีเข้าใจอะไรได้ง่ายสามารถวิเคราะห์คาดการณ์อย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ชีวิตจึงมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่มักจะพบกับอุปสรรคหรือสิ่งที่ขัดขวางผลสำเร็จเมื่อถึงคราวก้าวหน้าก็มักมีอุปสรรคเสมอเนื่องจากผู้ใหญ่ไม่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือมักจะถูกผู้ใหญ่กดดันและให้โทษเสมอๆทำให้ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอนเมื่อครั้งรับตำแหน่งใหญ่โตอาจจะโดนทำให้ ตกจากตำแหน่งได้หรือไม่ก็มักจะถูกแย่งตำแหน่งหน้าที่การงานมักจะไม่ยั่งยืนถาวรแต่กระนั้น ท่านได้รับพลังบวกมหาศาลจากการที่วงเวียนแห่งพรหมชาติของท่านตกแหน่งปราสาททองสิ่งที่พลาดพลั้งผิดพลาดสิ่งแย่ก็จะบังเกิดสิ่งมหัศจรรย์มาช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างไม่น่าเชื่อแต่กระนั้นท่านที่เกิดปีชวดก็ต้องพึ่งระวังเรื่องวาจาและอารมณ์ให้จงหนักอาจเป็นเหตุให้ท่านพบกับอุปสรรคขวากหนามมากมายก่อนจะประสบความสำเร็จขอให้พบแต่ความสำเร็จดั่งใจปรารถนาทุกประการครับ
โปรดรบกวนช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง พี เอ็น พี ของเราด้วยนะขอรับ ด้วยกัลยาณมิตรที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกัน ขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญโชคดีมีชัยมีสุขมีทรัพย์ตามดั่งใจปรารถนาทุกประการด้วยเถิด